คนกลุ่มที่3นี่เป็นกลุ่มที่ตอนนี้ค่อนข้างจะเริ่มเยอะมากขึ้นมากขึ้นคือคนที่บอกว่าฉันคือผู้ศรัทธาฉันเชื่อในอัลกุรอานฉันเชื่อในกะลามุลลอฮ์ฉันเชื่อในหะดีษคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรายืนหยัดเรายืนตรงเชื่อในกุรอานเชื่อในหะดีษแต่ท้ายที่สุดแล้วคำพูดของเขาเป็นเพียงแค่การกล่าวอ้างครับพี่น้องครับเขาไม่ได้เชื่อกุรอานและไม่ได้เชื่อในหะดีษเลยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาความขัดแย้งในเรื่องศาสนาเขาไม่ได้กลับไปหากุรอานเขาไม่ได้กลับไปหาหะดีษเขากลับไปหาอะไรเขากลับไปหาเหมือนกับที่บรรดามุชริกีนสมัยก่อนกลับไป และเหมือนบรรดาชาวนาซอรอสมัยก่อนที่กลับไปเหมือนกันครับ บรรดามุชริกีนสมัยก่อนเขากลับไปอะไรครับ เขาบอกว่าเราเจอกูบารอนะบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ของเราทำแบบนี้ กุรอานว่าแบบนี้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ว่าแบบนี้ฉันก็ต้องตามผู้หลักผู้ใหญ่ และเช่นเดียวกันครับบรรดานาซอรอคริสเตียนเขาบอกว่าอะไรนะครับเขาบอกว่า อัลลอฮฺตะอาลาบอกอิตอคดูอาบารอฮุมวะรุฮบานะฮุมอัรบาบะมินดูนิลลาห์ เขาได้ยึดเอาบรรดาผู้รู้บาทหลวงนั้นเป็นพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ตรงนี้ท่านนบีอธิบายว่าก็คือการที่หลักการแทนที่จะกลับไปหาคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานมา กลับไปหาหะดีษพระวจนะของนบีที่อัลลอฮ์ส่งมาเขากลับไปหาบรรดาผู้รู้โต๊ะครูที่บิดเบือนต่อหลักการศาสนา นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงตำหนิไว้ในอดีตและในปัจจุบันมุสลิมจำนวนไม่น้อยครับกล่าวอ้างว่าฉันนั้นเป็นมุสลิมฉันคือผู้ศรัทธาฉันคือผู้ยืนหยัดอัลลอฮ์ก็ทรงทดสอบให้เห็นว่าใครคือผู้ศรัทธาและใครคือผู้ยืนหยัดท้ายที่สุดแล้วพอมีเหตุการณ์อะไรปุ๊บกลับไปหาผู้รู้ของฉันว่าอย่างไร กลับไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านฉันว่าอย่างไรกลับไปหาโต๊ะอิหม่ามคนนั้นว่าอย่างไรกลับไปหาอิหม่ามฮานาฟีว่าอย่างไรอิหม่ามชาฟีอีว่าอย่างไรอิหม่ามมาลิกีว่าอย่างไรกลับไปหาอิหม่ามฮัมบาลีว่าอย่างไรไม่ได้กลับไปถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งที่บรรดาอิหม่ามทั้งหลายก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คำพูดฉันขัดต่ออัลกุรอานขัดต่อหะดีษ ท่านให้ยึดหะดีษเอา นั่นเป็นการบอกให้รู้ว่าท่านยอมรับว่ามีบางอย่างที่ท่านไม่รู้ท่านไม่ได้ต้องการจะขัดหรอกแต่บางหะดีษมาไม่ถึงท่านหรือถึงแต่เป็นสายรายงานที่ไม่ซอฮีฮ์ที่มาถึงท่านที่ซอฮีฮ์มีแต่ไม่ถึงมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างครับท่านก็เลยบอกไว้อะไรก็ตามที่ขัดกุรอานและหะดีษทิ้งไปเลยนะยึดกุรอานและยึดหะดีษแต่หลายคนมุสลิมเราในปัจจุบันก็กลับยืนหยัดด้วยกับวิธีการที่ผิดพลาดเหมือนกับบรรดาประชาชาติก่อนหน้านั้นที่ท้ายที่สุดแล้วกุรอานว่าอย่างไรคัมภีร์ของอัลลอฮ์ว่าอย่างไรพระวจนะศาสดาหรือว่าพระวจนะของบรรดารอซูลนบีที่อัลลอฮ์ส่งมาว่าอย่างไรเก็บไว้ก่อน แต่ที่ฉันต้องการเอาตอนนี้ก็คือว่าผู้รู้โต๊ะครูที่บ้านฉันว่าอย่างไรหรือกลุ่มชนของฉันว่าอย่างไร แล้วผลสุดท้ายของคนกลุ่มนี้ที่ไม่ได้ยึดอัลกุรอานไม่ได้ยึดหะดีษไม่ได้ยึดคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ทรงประทานมาคืออะไรครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า วะเราตะลอ อิดิซอลิมูนเมากูฟูนอินดะร็อบบิฮิมยัรจิอุบะดุฮุมอิลาบะดินิลกอลยะกูลุลลซีนัสตุดอิฟูลิลลซีนัสตักบะลูลาลาอันตุมละกุนนามุมินีน อัลลอฮฺตะอาลาเล่าถึงผลสุดท้ายแล้วครับ ของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลกุรอานเป็นไงในวันกิยามะฮ์ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าถ้าหากว่าเจ้าได้เห็น บรรดาผู้ที่อาธรรมทั้งหลาย เมากูฟูนะอินดะร็อบบิฮิมตอนที่เขาไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺตะอาลาผู้อาธรรมตรงนี้ก็แน่นอนก็ต้องกลับไปหา ในส่วนแรกของอายะห์ที่อัลลอฮฺบอกว่า ไม่ยอมศรัทธาต่อกุรอานไม่ศรัทธาต่อหะดีษคนเหล่านี้ท้ายที่สุดจะไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺตะอาลาครับ เห็นความจริงแล้วนี่เห็นนรกแล้วเห็นการลงโทษแล้วไปไม่เป็นแล้วไม่รู้จะเอายังไงแล้วทำยังไงครับยัดยูบาดุม อิลาบาดินินเกาแต่ละคนต่างก็โทษกันไปโทษกันมาว่ากันไปว่ากันมาตรงนี้เป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นในต่อหน้าอัลลอฮฺตะอาลาแล้วครับ ประเด็นแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือหนึ่งผู้นำสองผู้ตาม ผู้นำและผู้ตามถกกันแล้วครับฉันตามเจ้า ส่วนผู้นำก็ฉันนำเจ้าเกิดอะไรขึ้นในวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์บอกว่าถกกันเถียงกันไปโทษกันไปโทษกันมา ผู้ตามก็บอกแกนั่นแหละผิดผู้นำก็บอกแกนั่นแหละผิดโยนกันไปโยนกันมาโยนกันไปโยนกันมาอัลลอฮ์เล่าให้เราฟังในอัลกุรอานต่อบอกว่าอะไรนะครับต่างฝ่ายต่างก็โทษกัน และยากูลุลลดีนัสตุดอีฟูบรรดาผู้ที่ เป็นคนอ่อนแอก็คือผู้ที่ตามเขาอย่างเดียวอ่ะเขาบอกว่าอะไรนะครับเล่าลาอันตุม หากไม่มีพวกท่านน่ะพวกตะกับบดทั้งหลายอ่ะพวกเย่อหยิ่งตองหอมพวกที่ไม่เอาหลักการของอัลเลาะห์ตะอาลาน่ะและก็เป็นผู้นำเราน่ะถ้าไม่มีพวกท่านเนี่ยละกุนนะมุมินีนเราก็จะกลายเป็นมุมินแล้ว นี่ครับโทษกันละ ถ้าไม่มีพวกเจ้าที่นำฉันผิดกุรอานว่าอย่างนี้หะดีษว่าอย่างนี้เจ้าก็นำฉันไปอีกทางหนึ่งพาไปบอกเอ้ยสังคมไปถึงไหนแล้วดุนยาไปถึงไหนแล้วยังจะตามกุรอานอีกกุรอานนี่ผิดโอ้หะดีษนี่เชื่อถือไม่ได้หรอก หรือนำไปบอกว่าเอ้ยเราจะ สนใจกุรอานหะดีษได้ไงก็ในเมื่อผู้รู้กลุ่มฉันบอกแบบนี้กุรอานว่าแบบนี้หะดีษว่าแบบนี้ก็ว่าไปที่เหมือนกับที่บรรดานาซอรอบอก มุสลิมเราก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่วันกิยามะห์ก็จะโยนกันครับ ผู้รู้ครูอาจารย์ที่นำไปสู่ทางหลง ไม่ยอมยืนหยัดในกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ หยวนหยวนในเรื่องที่มันยอมไม่ได้ในหลักการศาสนาท้ายที่สุดแล้วก็จะเจอแบบนี้แหละครับบรรดาผู้ตามวันนั้นหายไปแล้วครับความรักความยกย่องความเทิดทูนบอกว่าพวกแกนั่นแหละ ถ้าไม่มีพวกแกนะเราเป็นมุมินนานแล้ว สั่งใช้ให้เราทำนั่นทำนี่ทำโน่นบอกให้เรายึดตามฉันฉันรับผิดชอบเองยึดตามฉันสวรรค์นรกเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพาไปสวรรค์เองยึดตามฉันเถิดพี่น้องไม่เป็นไรพี่น้องไม่ต้องกลัวหลงหรอกทั้งที่นบีสั่งไว้แล้วให้ตามกีตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัด เกิดอะไรขึ้นครับคนกลุ่มนี้ก็บอกคนตามก็บอกว่าพวกแกนั่นแหละทำให้ฉันหลงและ